เรียนประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมได้อ่านรายงานของคณะกรรมาธิการซึ่งเสนอแนวทางแก้ปัญหาการกำจัดน้ำเสีย โดยความชื่นชม ในองค์ประกอบที่นำเสนอครบถ้วน แต่เป็นลักษณะที่เสนอหรือศึกษาภายใต้ข้อกำหนดกฎหมายที่มีอยู่ในวันนี้ ปัญหาที่พบ อย่างที่ได้นำเรียนเสนอต่อที่ประชุมเป็นลำดับไปแล้วนั้น เราจะเห็นข้อจำกัดของการแก้ปัญหาถ้าส่งรายงานฉบับนี้กลับไปให้ฝ่ายบริหารอีกก็จะได้คำตอบในลักษณะว่า ก็ได้ดำเนินการตามข้อบัญญัติกำชับให้องค์กรต่างๆได้ปฏิบัติ แล้วปัญหาก็ยังแก้ไม่ได้ ส่วนที่ผมอยากจะนำเสนอเนื่องจากว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่และศึกษาต่อเนื่อง ผมอ่านจากรายชื่อคณะ กรรมาธิการที่เข้ามาเกี่ยวข้อง หลายท่านผมเคยทำงานร่วมด้วยและเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ส่วนที่ยังขาดไป ดูเหมือนจะศึกษาเรื่องผลกระทบด้านจิตสำนึกหรือปัจจัยทางด้านจิตวิทยาที่จะแก้ปัญหาในระดับครอบครัวชุมชน ซึ่งเป็นผู้ก่อให้เกิดน้ำเสีย เพราะฉะนั้นถ้าจะดำเนินการเรื่องนี้ในระยะเร่งด่วนอาจจะต้องดำเนินการตามข้อเสนอของคณะกรรมาธิการทั้งหมด จะทำอย่างไรให้สภาพบังคับ ดำเนินการได้ ผมมีข้อเสนอ2ประการด้วยกัน ประการแรกคือการจัดการศึกษาจากชุมชนหรือองค์กรที่สามารถจัดการน้ำเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนำไปสู่การนำเสนอผลการดำเนินงานของชุมชนเหล่านั้น ในต่อสาธารณะไม่ว่าจะเป็นการยกย่องหรือให้ความเห็นให้กำลังใจเพื่อให้คนเหล่านั้นเนี่ยเป็นตัวอย่าง ของการแก้ปัญหา อันที่สองคือรัฐอาจจะเปลี่ยนแปลงแนวการจัดสรร งบประมาณหรือจะแบ่งการจัดสรรงบประมาณบางส่วน ไปสู่การสนับสนุนชุมชนต้นแบบเหล่านี้ ให้สามารถแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนเป็นระบบเช่นกระบวนการสร้างจิตสำนึก ของบุคคลที่อยู่ในชุมชนนั้น กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่จะทำให้คนในชุมชนหรือเยาวชนที่จะรับลูกต่อไปในวันข้างหน้า ได้ตระหนักเห็น รวมทั้งกระบวนการที่จะทำให้ภาพฉาย ที่ชุมชนประสบความสำเร็จแล้วเป็นแบบอย่างแก่ชุมชนอื่น ถ้าได้ดำเนินการในลักษณะภาพบวกอย่างนี้ การที่จะไปเร่งรัดให้ดำเนินการเพื่อจับปรับเนี่ยคงไม่เกิดผล แต่ถ้าลองเปลี่ยนแนวมาสู่การสร้างความตระหนักรับรู้แล้วเชิดชูองค์กรที่เป็นต้นแบบเหล่านี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นพลังจูงใจที่เพียงพอทำให้เกิด ข้อเหวี่ยงที่ทำให้ชุมชนข้างเคียง ได้รับ ศึกษาการ ตัวอย่างที่ได้ดำเนินการ และประการสุดท้ายผมคิดว่าการถ่ายทอดประสบการณ์เนี่ยอยากจะให้ภาครัฐหรือองค์กรจัดการเหล่านี้ เป็นตัวกลางในการประสานโดยเฉพาะองค์กรปกครองท้องถิ่น ให้จัดประเมิน ผลการดำเนินงานตามกฎหมาย นะครับของการแก้ปัญหาน้ำเสียในชุมชนเนี่ยให้ออกมาเป็นตัวเลขในเป็นรายงานประจำปีว่ามีองค์กรไหนที่จัดได้ขนาดไหนองค์กรไหนที่อยู่ในระดับที่สุ่มเสี่ยงจะทำให้เกิดปัญหา แล้วก็เข้าไปจับในจุดที่มัน มีปัญหามาก และยกย่องชุมชนที่แก้ปัญหาเหล่านั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพก็จะเกิดให้ มีการศึกษาเรียนแบบเช่นเดียวกับกรณีของชุมชนที่จัดการด้านอื่นๆประสบความสำเร็จงั้นในรายงานฉบับนี้ข้อบังคับหรือข้อเสนอแนะทางกฎหมายครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์หมดแล้ว ส่วนที่จะ นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสภาพของการขับเคลื่อนเพื่อแก้ปัญหาอาจจะต้องเน้นไปสู่การสร้างขวัญกำลังใจสร้างความตระหนักและก็ให้สังคมได้มีส่วนร่วมในการดำเนินการเรื่องนี้ควบคู่กันไปขอบพระคุณท่านประธานครับ